นะตอนนี้นี่เราไล่เลียงทุกครั้งอยู่คู่9บังจำปูนซุปเปอร์แม็กคู่10แบบหยาบนรี
ครับ
11เพชรนิยมโรเบิร์ต
เออ
12ไปที่ทางด้านยอดใบเฟิร์น เพชรไร่น้อย 12 13ตลาดแขกมาริโอ
ครับ ครับ
14เพชรมรกตน้องพลอย14เพชรมรกตน้องพลอย15ไปที่เสือเก่งชามูเล็กเสือเก่งชามูเล็กเป็น15 16เป็นหนันกับตุ้ยเล็ก16เป็นหนันกับตุ้ยเล็ก17อินซีน้อยสมิง อินซีน้อยสมิงเป็นคู่17
อ่า
ตอนนี้ไล่เรียงไว้17คู่ ยก2นะครับของคู่20,000ว่ากัน5ยกนะ ยก2เสาหลักนี่แดง40ดีกรีน้ำเงิน อาจารย์ชาตรีสุทธิสิงห์บนเวที
คุณหมอมีงานทำแล้วนี่หางคิ้วซ้ายหางคิ้วขวาไปแล้ว โอ้โห
มีสีมีสันเลยใช่ไหม
40 ดีกรี เริ่มมีสีมีสันแล้ว เหงื่อเปลี่ยนสี รุ่นน้องรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ยังอยู่ได้ รุ่นน้องก็ ขยับเข้าไปเติมไปอยู่เรื่อยครับ
เป็นไง
เอากลับคารวะรุ่นพี่
โอ้ขอโทษขออภัยกัน
ขอโทษรุ่นพี่ขอโทษรุ่นพี่กันนะ
เอา
ไม่ลองไม่รู้ครับมวยโอเค
ใช่ แดงก็ยอดลีมูลน้ำเงินน้องแม็ก
ใหม่เจอใหม่แล้วครับตอนนี้
นี่รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงละเปิดหัวมานี่ใส่กันอย่างเดียว
ลูกชายของเพชรสมัยโต้สนุกวังกังหง
ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรอช้า คู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอเลย
ลูกชายของเพชรสมัย จากวังกลางหงครับแดง
ช่วงนี้รุ่นใหม่ๆของเราขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่า ค่ายมวยแต่ละค่ายนี่ตอนนี้ เจรไนรุ่นใหม่ๆประมาณเป็น10นะ
ถนนจากเมืองพลทองสปป.ลาวครับ
ต้อนรับท่านผอ.ตี้ด้วยนะคะ เจ๊จ่อยวันนี้ก็ไม่พลาดใกล้เมืองเสียแลสรวมพลังด้วยเสียเดินสาย ยกที่หนึ่ง หักประวิตรครับไม่สีสมทานเหมือนครับ ไม่สีสมทานเหมือนครับ รุ่นนี้3 ยก3 ยกทุนการศึกษานี่ 8,200 ไปกับ วันนี้น้องเพชรก็ถือว่าใกล้บ้านนะเพชรสิทธิ์อุบลนี่ ก็เอาลูกสาวเป็นมวยหญิงเนี่ยบ้า เห็นหนึ่งอีสานกำลังเล็งเนี่ยลูกสาวหนึ่งอีสาน นี่ เปิดหัวมานี่หรือจะกลัวไม่กลัวอยู่แล้ว มีฝั่งละ 4,100 นี่ 8,200 ไปกับ3 ยกก็รู้ผล รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆ แต่ได้เชียร์กันแล้วกันนี่ อ้าว เอ็ดคักเอ็ดคัก อาจารย์ชาตรีสุทธิสิงห์นะคะทำหน้าที่บนเวทีหนึ่งในทีมงานชุดเพชรตะวันใหม่ นี่ เอายอดลีมูลแดงน้องแม็กน้ำเงิน โอ้รุ่นยักษ์ใหญ่
เออ
ต้อนรับคุณวิทยาศรีธัญรัตน์ด้วยนะคะ ยกสองตามต่อเลยครับรุ่นเล็กๆ3 ยก
อ่า
แต่มี 8,200 นะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานี่เปิดหัวมานี่โดดเซ็กกันเลยโดดเซ็กกันเลย
คุณวิญญาณศรีธัญรัตน์ วันนี้ก็มาดูมาชมละ นี่ก็ เดินทางไปกรุงเทพบ่อยๆนะคุณวิญญาณของเราครับ
ขาขึ้นขาล่อง ที่ประจันลงเท้า
<laughs> เทเลยเท แดงเทไปเลย เอา ยอดดินมูล
โอ้ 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 หัวใจดีทั้งคู่นะนี่มวยเก่งในอนาคตนะนี่
เก่งแน่นอนเก่งแน่นอน
มวยเก่งในอนาคตเนี่ย นี่ตอนนี้เวที Muay Phuthon ก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่นครบางโกอินเตอร์พุ่น โอ้โอ้ พี่น้องเขาอย่าถูกเวทีเด้อ ยกสอง
ใครแพ้ชนะไม่รู้นะครับอาจจะเต็มที่ครับ
สามยก
3 ยกเท่านั้นเด้อ รีบต่อยรีบเอาคะแนน ตรงนี้ก็มาแต่วันหน่อยนะครับนักมวยครับ
นักมวยมาแต่วันนะพรุ่งนี้นะวันนี้ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยแต่พรุ่งนี้อยากจะชกสักทุ่มหนึ่ง
ครับ6 โมงเย็นให้ถึงสนามนะครับพรุ่งนี้6 โมงเย็น
ได้รับทราบนะมวยเยอะนะคะ หัวหน้าคณะนักมวยพานักมวยมาแต่หัววันนะพรุ่งนี้นะ 4-5 โมงไหนถึงที่นี่เลย
คู่10แบบหยาบนารี คู่9ก็จำเฟื่องจำปืน
ยกที่สอง 8,200 สละก็ต้องบอกไงเขาจะได้โห อัปเดต20,000อัปเดต20,000เสาหลักกับ40 ดีกรี ฝั่งละ10,000แต่บนเวทียกสุดท้ายกับ 8,200
นาลีบ่มีเด้อ
เอาที่งานแบบหยาบที่ประชาสัมพันธ์
แบบอยากกับมาเอาเงินคืนครับ
กับ นาลีเพิ่นมาแจ้งบ่มีนะคะทีมงานแบบหยาบมารับเงินคืน
ก็สิมาถามเอาน้องโคโสกบ่มีเด้อ
โอ้ยบอกตลอดคุณอูดเด้อ เรื่องเถื่อเขาเจ้า บ่อาจจะบ่ได้ยินเนาะพี่น้องเฮากับย่ำอยู่ตลอดนะคะ เอายกสุดท้ายยกสุดท้าย ตัวนี้ 8,200
เดี๋ยวก็รู้ครับ
กับ3 ยก
ใครจะได้รับเงินชูมือครับ
วันนี้คุณวรจักรขำใหญ่คุณอุ๊ดอีกบางไทรทีมงานผู้ประสานงานประสานคู่มวย ยกสุดท้าย ยอดดินมูลน้องแม็ก อินทรีน้อยสมิงน้อยคู่17นะครับคู่17บนเวทีตอนนี้นี่คู่7 3ยกสุดท้ายโอ้ มืดยกสงครามสงบพี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่ามวยเก่งในอนาคตไปแพ้ไปชนะนี่บ่หัวละชื่นชมละรอผลอย่างเป็นทางการ เก่งเก่งเก่ง
เอาละครับ
มีโอกาสแน่ละ
ยอดอินโมนลูกเพชรสมัย
แต่ก็ทำดีนะลูกนะเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้าแต่ก็ต้องมีผู้ที่ดีที่สุดนะครับ
อ้าวพี่น้องวังกระงงปรบมือ